นาทีนี้บอกเลยว่า Vios ตัวนี้เป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันไม่พอราคาก็คุ้มๆอีกนะครับ 39,000 เท่านั้นนะครับ ได้รถสวยสภาพเดิมไฟหน้า multi ที่สำคัญนะครับ ตัว Vios บอกก่อนเลยว่าเป็นรถที่รถเก๋งขนาดกลาง เครื่องขนาดกลางนะครับ 1,500 นะครับ 1,500 ซีซีนะครับ ตัวเครื่อง 1.5 ลิตรนะครับ ด้วยรายละเอียดของเขานะครับโฉมหน้าโฉมตาแบบนี้ทันสมัยไม่ตกเทรนนะครับ ขี่ไปไม่อายใครแน่นอนครับ เหมาะกับเป็นรถที่ให้ลูกให้หลานเอาไว้ใช้สักคันนะครับ เป็นรถคันแรกคันที่ 2 ก็ได้เช่นกันนะครับ สีบรอนซ์เงินสภาพเดิมไฟหน้าเป็น multi-reflector ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นฮาโลเจนแดงๆใสๆแบบนี้นะครับ ตัดกรอบด้วยกันชนหน้าที่เป็นสีดำนะครับ สีดำเรียกว่าเป็นลายออกจะแบบว่า คล้ายๆกับลาย Kevlar แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ 7481 ทะเบียนนี้ยังโสดยังว่างนะครับ ใครสนใจอยากได้อยากสู่ขอเป็นเจ้าของทักมาได้เลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมรายละเอียดตัวรถรอยต่อตัวบอดี้ต่างๆ ได้มาเดิมแท้สมบูรณ์เลยนะครับ ด้วยที่นะครับเราคัดคุณภาพอยู่แล้วรถนะครับ กระจกก็ต้องเดิมนะครับ กระจกเดิมนะครับ บริษัทนอกมาตรวจแล้วเราจ้างบริษัทนอกมาตรวจนะครับ หลายพันบาทนะครับ เพื่อให้ตรวจมาตรฐานว่ารถเราเนี่ยมันได้คุณภาพเกรด A แบบที่เราโปรโมทจริงหรือเปล่านะครับ ก็ตรวจสแกนตรงนี้ดูได้เลยนะครับ เหลี่ยมสันโคมต่างๆ ชัดเจนนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ ไฟหน้าเดิมๆมีเหลืองนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวขัดให้นะ บอกเลยใส่วิ่งแน่นอนครับ เดี๋ยวขัดให้ใส่วิ่งเลยนะครับ แต่โคมไม่ร้าวไม่แตกข้างในไม่มีลายงานะครับ สภาพนี้สวยเดิมซื้อได้นะครับ ยางนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางออกแตกลายแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางเปลี่ยนให้ใหม่แม็กนะครับต่างๆ เดี๋ยวจัดการให้หมดนะครับ ร้านสปาให้อีกรอบบอกเลยว่าฉ่ำๆเงาๆสวยๆเหมือนป้ายแดงแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าได้รถสวยเกรด A ต้องเป๊ะเท่านั้นนะครับคัดแต่รถสวยมาให้นะครับ รถคันนี้สนับสนุนโดยนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ รถมือ2เกรด A มาตรฐานนะครับ เกรด A ชั้นนำประเทศไทยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับได้มานะครับ จะติดอยู่ตรงแก้มซ้ายแก้มขวาแบบนี้นะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับฟิล์มรอบคันมีให้ครบกระจกได้มาก็เป็น กระจกพับได้แบบไฟฟ้ากระจกมองข้างสีเป็นโทนเดียวตัวรถเลยนะครับ ฐานเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ใช่ฟิล์มปกติทั่วไปนะฟิล์มอันนี้เป็นฟิล์มที่แพงนะครับ ก็ได้มาเนี่ยคุ้มแล้วนะครับ ฟิล์ม 60 รอบคัน กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะครับ ทุกบานนะครับ ฟิล์มนะครับได้มาครบเลยนะครับ หูจับประตูนะครับ ก็ยังไม่มีกันรอยให้นะ อยากได้เพิ่มเดี๋ยวเป้แถมให้นะครับทำแถมให้เลยนะครับ ส่วนล้อหลังนะครับ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ประตูนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ เปิดให้ดูก่อนนะครับ พวกดูรายละเอียดตัวรถตัวสีนะครับ ภายนอกภายในไม่มีทำนะครับ สีไม่มีทำนะ สีเม็ดสีเท่ากันนะครับ แล้วก็ตัวเรื่องสปอตเม็ดอาร์คต่างๆ ก็เดิมแท้สมบูรณ์นะครับ เวลาถอดแกะมาดูแบบนี้ครับ เวลาเราไปดูที่ไหนนะครับ มาดูกับเป้ก็ใช่นะครับ มาดูนะครับ เป้สอนดูแบบนี้ใช่ไหมเวลามาดูเนี่ยก็จะลูกค้าส่วนใหญ่จะติดนะว่า เฮ้ยคุณเป้สอนดูนี่ว่าเอ้ยมันต้องดูตรงนี้ใช่ครับ ดูได้ แต่เวลาดูเราต้องบีบเนี่ยบีบกระดูกงูด้วยบีบแล้วก็เก็บอย่างนี้มันจะแน่นนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยครับมันจะแน่นมันจะไม่หลวมนะครับ แต่ถ้าเราดึงออกแล้วเราไม่บีบเข้าอ่ะเวลาปิดไปมันจะหลวมนะครับ ดังนั้นก็ต้อง บีบทุกครั้งด้วยนะครับ ฝาประตูรอยต่างๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยเห็นไหมครับหัวน็อตเดิมแท้นะครับ ซีลกันรั่วอยู่ครบนะครับซีลกันรั่วอยู่ครบนะ สีเดิมนะครับภายในเดิมเลยนะครับ อันนี้มีหลุดนะอันนี้จะเป็นตัวครอบตัวอันนี้นะครับครอบของตัวไอ้ตรงนี้ครับแม่แรงกับเครื่องมืออยู่ใต้เบาะนะเป็นฝาครอบเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะครับเบนซินอัตราการกินน้ำมันอยู่ประมาณ23กิโลลิตรนะครับวีออสตัวนี้นะครับ ขับสนุก ขับสนุกขับสบายขับง่ายต้องคันนี้นะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะครับหน้าฝนไม่ต้องห่วงเลยจะลุยฝุ่นได้หมดนะครับล้างง่ายดูแลรักษาง่ายที่สุดแล้วนะครับทะเบียน7481คันนี้ทะเบียนตรงนะครับตรงกับเล่มตรงกับเอกสารทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับไฟท้ายเดิมๆนะครับไฟท้ายเดิมเลยนะครับแดงๆใสๆไม่ร้าวไม่แตกนะครับฟิล์มด้านหลังเนี่ยก็เป็นเซรามิกหมดครับแต่ข้างหลังด้านหลังเนี่ย สังเกตว่ามองไม่เห็นข้างในเลยฟิล์มเป็นฟิล์ม80นะฟิล์มค่อนข้างทึบนะครับจริงๆบอกเลยว่ากรองแสงดีมากนะแต่ว่า ถ้าแบบว่า คนมองข้างในไปข้างนอกมาไม่เห็นแต่ข้างในมองเห็นนะครับ แล้วก็รายละเอียดด้านท้ายนะครับ เดิมๆนะครับรายละเอียดเนาะก็ด้านท้ายนะครับเดิมมีให้หมดครบเลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยเป้สามารถติดให้เพิ่มได้นะครับ ของแถมสามารถทำให้เพิ่มได้เช่นกันนะครับตัว Vios เนี่ยจะบอกก่อนนะครับจะไม่มีในเรื่องของ เหมือนอัลติสนะถ้าอัลติสจะมีปุ่มเปิดฝาท้ายตรงนี้แต่ตรงนี้ Vios ไม่มีนะครับก็สามารถที่จะนะครับเปิดได้ตรงห้องโดยสารนะครับให้ดูรายละเอียดต้นท้ายตัวท่อใต้ท้องรถนะครับสภาพเดิมนะครับได้สภาพเดิมเลยนะครับและดูที่ภายในต่างๆเนี่ยก็บอกเลยว่าเดิมสมบูรณ์นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้า two-tone ลายกราฟิกแบบนี้นะครับสีดำนะครับตัดกับขาวๆแบบนี้นะครับพยางอยู่ครบเลยนะครับสวยสมบูรณ์นะครับสภาพนี้ก็ซื้อได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ลำโพง4ดอกรอบคันนะครับกระจกไฟฟ้าปรับได้นะครับ สวยเดิมนะครับคันนี้ดูดีบอกเลยว่าตรงปกแน่นอนนะครับ ภายในนะครับเป็นโทนสีดำนะครับตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้1บานมีให้ครบเช่นกันก็เป็นวีออสเป็นตัวที่ให้ออปชันมาค่อนข้างครบนะครับในการใช้งานนะครับเรื่องความปลอดภัยที่สิ่งที่จำเป็นนะครับให้มาครบเลยนะครับ ที่วางกล้วยน้ำมีให้ครบเช่นกันนะครับกุญแจก็มาเป็นคีย์ไขแบบนี้นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับFM AM มีให้ครบนะครับแอร์มีให้ปรับได้สีดับความเย็นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ตัว น้ำมันจะหมดนะคันนี้น้ำมันจะหมดนะครับแล้วก็เกียร์นะครับเดิมๆนะครับ CVT Auto เบรกมือ manual นะครับเบาะปรับได้อนาล็อกนะครับ แล้วคราวนี้จุดสำคัญที่ควรดูไปดูที่ห้องเครื่องกับฝาท้ายนะครับจุดสำคัญจุดท้ายนะครับผมลืมบอกไปว่าหัวนน็อตเนี่ยดูด้วยนะครับว่าเดิมไหมนะครับเดิมไหมมีแกะหรือเปล่า นะครับเดิมไหมมีแกะหรือเปล่านะครับแบบนี้ก็คือเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีไขมาดูที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับมาดูกันเลย จุดสำคัญ 2 จุดสุดท้ายที่คนดูคือฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องแล้วก็ด้านท้ายนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงเดิมหรือเปล่าโดนชนหรือเปล่ามาดูกันต่อนะครับ 39,000 บาทนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับเดิมๆมอกโรงงาน อยู่ครบนะครับฉนวนความร้อนก็อยู่ครบเช่นกันนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยไขนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆไม่มีโดนนะครับเป็นโอเป็นอาร์คเรียงสวยธรรมชาตินะครับ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ ฝาหม้อน้ำต่างอยู่ครบนะครับ การวัดน้ำมันเครื่องก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ นี่ อันนี้คือเปลี่ยนมาแล้วนะครับ สีนี้ไม่ดำนะโอเคใช้ได้นะครับ แต่จะเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งรอบเพื่อความสบายใจลูกค้าเนาะผมเปลี่ยนให้ดูแล้วทุกอย่างเปลี่ยนให้ทุกค้าทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็นกรองโซล่านะครับ ก็เปลี่ยนทุกหมื่นโลนะเปลี่ยนกรองทุกหมื่นโล แล้วก็ สติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบแสดงว่าคันนี้สวยเดิมซื้อได้นะครับหัวนงหัวน็อตก็เดิมสวยสมบูรณ์นะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆไม่มีโดนนะครับ ดูแบบละเอียดนะครับ ผมบอกเลยเสียเวลาดูสักนิดนะครับ คุณจะได้รถสวย คุณจะได้ดูแล้ว คือซื้อแล้วไร้กังวลนั่นเองนะครับเนี่ยครับซีลต่างๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ ซีลอยู่ครบนะครับ ผมเปิดหน่อยเปิดแฟลชให้ดูนะครับ นี่ครับซีลเครื่องต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ คันนี้นะครับก็เช็คแล้วนะครับ ด้านหน้าก็ได้เดิมนะครับ คราวนี้จุดหนึ่งสุดท้ายที่คนดูคือด้านท้ายฝาท้ายนะครับมาดูกันที่ฝาท้ายเลยนะครับ ฝาท้ายนะครับ เปิดมาไม่มีเสียงออดแอดนะแสดงว่าด้านท้ายอาจจะก็บอกเลยว่าเนี่ยนี่คือการดูนะครับไม่เคยโดนชนแน่นอนนะครับคราวนี้มาดูอะไรดูหัวนองหัวน็อตก่อน เดิมไหมเอานิ้วขูดดูสิเฮ้ยมีสีลอกเปล่า ไม่มีนะครับโอเค เดิมนะครับ สายไฟเดิมจากโรงงานโอเคเม็ดองค์เม็ดอาร์สีเดิมหมดนะครับส่งไปข้างในนะครับ ส่งไปข้างในโอเคก็เดิมนะครับซีลตรงเต๊ะเดิมนะครับ เม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆ ก็เดิมโอเคใช้ได้นะครับ เดิมเลยใช้ได้เลยนะครับ ฉนวนความร้อนก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ เดิมสมบูรณ์นะครับ เดิมๆสมบูรณ์เลยนะครับ มันองค์เม็ดอาร์คได้มาเดิมสวยนะครับ ผ้ายางรองก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ ราคา 39,000 บาทนะครับ บอกเลยว่าจ่ายแล้วไงก็คุ้มนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ถ้าจ่ายแล้วมันไม่คุ้มเนี่ยคือยังไงครับ คือซื้อไปแล้วโดนแบบรถโดนชนมาอย่างนี้นะครับ บางที่นะผมบอกเลยวันนั้นนะครับ คุณจะเสียใจตลอดชีวิตนะครับ ผมบอกก่อนนะซื้อกับผมต้องเคลียร์นะครับ เคลียร์ทุกจุดนะก่อนจะซื้อนะครับ ต้องพาดูทุกจุดแบบนี้นะครับ พอมาดูรถจริงนะครับ ก็จะพาดูแบบนี้เช่นกันนะครับ หรือถ้าดูคลิปนี้นะครับ ถ้าเชื่อใจผมนะว่าผมขายมา 24 ปีนะครับ บริษัทเรานะครับเป็นบริษัทใหญ่นะครับ ให้ดูก่อนนะ ดังนั้นเรื่องความน่าเชื่อถือนะครับของเรานะครับ ไม่ต้องห่วงเลย บริษัทเราครับรถเราขายนะครับ เยอะนะครับรถเรานะครับ เป็นพันล้านนะ ดังนั้นนะครับรถเราไม่ให้ชื่อเสียงแน่นอนครับ ไม่ให้เสียชื่อเสียงนะครับ คัดคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ดูนะครับ body ต่างๆ มาดูได้เลยครับเดิมนะครับ นี่ครับจุดสำคัญ Vios ต้องดูตรงนี้ซีลต่างๆ เดิมแท้ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ body ต่างๆสนิมไม่มีขึ้นนะครับ สภาพเดิมนะครับ ย้ำเลยว่าได้เดิมเดิมมานะครับ โอเค นี่ก็คือเดิมสมบูรณ์นะครับ คันนี้สวยซื้อได้นะครับ 39,000 บาทนะครับ อยากได้ทักมาโทรมานะครับ 0947894848 นะครับ Vios คันนี้ยังโสดยังว่างยังไม่มีเจ้าของ อยากได้ Vios ต้องช่องนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับ Vios สวยๆเดิมๆนะครับ มีมาให้แล้วนะครับ อยากได้รถทักมาโทรมา ผมลืมบอกไปนะครับ ว่ายางคันนี้นะครับ ปี 18 นะอย่าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ลูกค้า ใครซื้อคันนี้ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่หมดเลยนะ เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ แล้วก็ของแถมอื่นด้วยนะครับ อยากได้นะครับ ผมบอกเลยว่ากดแคปแล้วก็โทรมาหาเป้ครับ 0947894848 เบอร์นี้เบอร์เดียวเป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์และเป็นที่ปรึกษาเรื่องรถมือสองให้คุณนะครับ อยากได้รถ Vios ทักมาโทรมาได้เลยครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ